เซอร์ไพรส์มากเลย นักเรียนมาเรียนเฮนน่ากับอาจารย์พจน์นะคะ ก็ห้องเราก็แบบจริงๆ ห้องนี้เป็นห้องสตูดิโอห้องไลฟ์สด
ค่ะ
แต่น่าจะเป็นห้องเรียนและอีกหนึ่งห้องย่อมๆเล็กๆละอ่ะเป็นไงบ้างคะกับการที่เอายันโชคดีของอาจารย์โจลี่ไปอุ้ยพูดแล้วขนลุกอ่ะ
ก็คืออยากจะบอกก่อนนะคะว่าหนึ่งคือเรามีความศรัทธาเชื่อมั่นต่อครูบาอาจารย์นะคะแล้วก็สองคือเรา
เออ อืม
สวดมนต์ภาวนาในทุกๆวันอยู่แล้วโดยเป็นปกติ
อืม ค่ะ
ทีนี้เอายันของอาจารย์นะคะไปตั้งที่โต๊ะเฮนนา
ซึ่งเป็นยันมินิ
ใช่ซึ่งเป็นยันมินิเล็กๆ
เล็ก แต่พลัง
แต่พลังสุดยอดมาก
ยอดนะ
ใครเห็นใครก็ทักมี
เออ
น้องๆที่บริษัทก็อยากได้มากเลยอาจารย์อยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เจี๊ยบก็ไม่ได้คิดอะไรตอนแรก
อ่า
ตั้งวันแรกก็ยังปกติอยู่
อืม
พอวันที่สองได้รับข่าว
อืม
จากท่านประธานนะคะว่าได้เลื่อนตำแหน่งไปอยู่ในส่วนกลางของ training center ของบริษัทนะคะ
เออ สุดยอด
ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบได้มาฟลุกแล้วก็อันที่สองเลยคือได้โชคค่ะงวดที่แล้วได้โชคก็คือบอกลูกศิษย์ในกลุ่มถูกทุกคนเลยค่ะ
ได้โชคด้วย ว้าวโชคคนเดียวไม่พอได้พลังให้คนอื่นมีโชคไว้ด้วยโอ้โห
สุดยอดเลย ใช่ค่ะบอกลูกศิษย์ว่าเราฝันเห็น95
อ๋อ95
ค่ะก็เลยบอกให้ลูกศิษย์ซื้อไปเลย095อะไรอย่างเงี้ย9559 อันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะคะแต่ว่าเจี๊ยบเชื่อว่าถ้าเรามีความเชื่อมั่นศรัทธาในแรงครูอะค่ะ
เออถูกกันหมดเลย เออ ค่ะ
ครูก็จะประสิทธิให้เราแล้วก็จะให้โชคให้เราแบบฟุกๆแบบนี้ค่ะ
อืม ใช่เพราะว่าทุกการเขียนเล็กนี่แบบต้องใช้จิตแล้วก็ใช้พลังแบบยันนี้ต้องแบบ ช่วยในเรื่องพุทธคุณอะไรแล้วก็
ใช่
จริงๆยันนั้นน่ะคือด้วยความที่ตัวเองอ่ะอาจารย์โจลี่เป็นคนไม่ค่อยมีโชค
จ้ะ
โชคเรื่องสู่หวยอะไรไม่ค่อยมีกับใครก็เลยแบบเฮ้ยต้องทำยันเกี่ยวกับโชคเนี่ยแหละแล้วเป็นพฤหัสเหมือนกันเหมือน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเกิดวันพฤหัส
ยันเป็นเจ้าของอ่ะเราอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของนะแต่นี่อาจารย์เจี๊ยบเป็นเจ้าของนะคะอาจารย์เจี๊ยบไม่ใช่แค่ทำงานประจำนะแต่ทำใบสีสวยมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ เปิดร้านใบสีอะค่ะอยู่ที่ชลบุรีนะคะ
ร้านใบสีชลบุรีนะจะโด่งดังไปไกลย่านชลบุรีแล้วก็รอบๆอาณาบริเวณนะคะแล้วตอนนี้ก็มาเพิ่มกับเรื่องเฮนน่าด้วย
สาธุค่ะขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะ
อาจารย์หมูก็ทำเป็นเจ้าพิธีแล้วก็สัก
ค่ะอาจารย์อ้วน
อันนี้ก็เสริมสำหรับคนที่กลัวเข็ม
ใช่ค่ะ
นะก็ไปติดตามกันได้นะคะเพจชื่ออะไรอะคะ
ชื่อเพจร้านใบสีปู่ประธานพรชลบุรีนะคะ
อย่าลืมไปติดตามนะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ